นำชิ้นงานมาทำ Drawing อ่ะเหมือนที่เราทำนะฮะ
ครับ
แล้วใช้คำสั่ง Model Item แต่เจอปัญหาคือบางตัวมันไม่ไม่โชว์ขนาด
อืม
อืม
อ่าปัญหาคือเลขขนาดไม่โชว์ทำให้เสียเวลาต้องกลับมาลบใหม่
ครับ อ๋อ ครับ
อ่าทำไงได้ครับ
อ่า นั้นไหนลองจากชิ้นงานตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ
อ่าตัวตัวอย่างซะง่ายเลยอ่ะจัดไป
อ่า ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับอ่า
ครับผม
annotation นะครับ model item นะครับ อ่า เลือกที่ชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวติ๊กถูกนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว เอ่อ เส้นโค้งขึ้นแค่ซ้อนกันนะครับ
อืม
อ่า ผมสันนิษฐานจากกรณีนี้ว่า เอ่อ เส้นโค้งครับ อาจจะ เอ่อ ในแบบของ part ครับ อาจจะให้ขนาดไม่ครบนะครับ
ครับผม
นั้นผมกลับไปที่ตัว part แล้วกันครับ นะครับ แล้วก็มาอีตัว edit sketch อ่า จะสังเกตเห็นได้ครับว่า อ่า สถานะของ status ของ SolidWorks เขายังไม่เป็น fully defined นะครับ
อื ม
Fully Define คือ
อ่า การให้ขนาดแบบที่ครบถ้วนแล้วครับ
อ๋อโอเคคือเราไม่ลืมที่จะบอกขนาดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ อ่า หรือว่าจะสังเกตที่เส้นก็ได้ครับ
อืม
เส้นตอนนี้จะเป็นสีน้ำเงินอยู่
อืม
หมายถึงว่าเส้นยังขยับได้ยัง move ได้อยู่ครับนะครับ
โอเค
นะครับ อ่า ผมอาจจะใช้คำสั่ง
แล้วเรา
fully define sketch นะครับอ่าครับ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ sketch นะครับ อ่า drop down ลงมา fully define กด calculate ออกมาเลยนะครับ
อืม
ขนาดเขาก็จะมาแล้วนะครับ อ่า
อืม
อืม
อ่าติ๊กถูกครับ
อัตโนมัติ
ทีนี้ อ่า ผมออกจาก sketch นะครับ อ่า กด save ไป แล้วก็กลับไปที่ตัว drawing ของเรา นะครับ ครับ ผมใช้คำสั่ง model item อีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ เลือกที่โมเดลนะครับ ติ๊กถูก เรียบร้อยครับ ขนาดมาเรียบร้อยแล้ว
อืมโอเค
ครับ
โอ้แต่ว่าอันนี้ชิ้นงานง่ายไปมีแบบแบบบอกขนาดแบบเยอะๆไหมครับบางทีแบบผมเคยเจอลูกค้า
ครับ
คือใช้ model item เนี่ยแหละครับแต่ว่าพอกด
อืม
model item ปั๊บ dimension ขึ้นมาเต็มเลย
อ๋อเพราะจริงๆต้องต้องบอกว่าเคยเจอบ่อยมาก
มีวิธีแบบ อ่าฮะใช่ใช่
ลูกค้าถามว่าตัวเนี้ยผมไม่อยากได้
อ่าใช่ครับ
ทำไงอ่ะ
อ่าใช่ใช่ต้องทำไงมีวิธีแบบทำไหมครับ
มีครับ มีครับ อ่า เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างครับ อ่า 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 อย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ่าฮะครับผม
ใช่อย่างนี้ป่ะครับ อ่า
ครับผม
อ่า วิธีที่ง่ายที่สุดก็อาจจะแค่เลือกชิ้นงานแล้วก็ delete ทิ้งไปเลยนะครับ
อ่าฮะ
แต่หรือถ้าจะแก้ไขที่ part ก็ได้ครับ ก็คือคลิกแล้วเปิด part ขึ้นมานะครับ นะครับ คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีขนาดที่เราบอกไปนะครับ ก็คลิกขวาครับ อ่า เขาจะ make ตัว for drawing ไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขาโชว์นะครับ
อืม
ก็ติ๊กตัว make for drawing ตรงนี้ออกไปนะครับ
อันนี้ต้องบอกว่า user ต้องรู้ก่อนนะว่าขนาดตัวเนี้ยเราไม่ต้องการออก drawing
ครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะ default ของซอฟต์แวร์คือเราให้ขนาดกี่ตัวก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องเอาไปออก
ออกหมดเลย
drawing เพื่อ
อืม
เพื่อลดความผิดพลาดว่างั้นเถอะ
ครับ
นะแต่ว่าบางจุดเนี่ยคือไม่อยากบอกให้ฝ่ายผลิตเขางงไง
มันซ้ำซ้อน
ครับ
อ่ะมันซ้ำซ้อนเขาก็เลยคลิกเอา
อืมครับ
option นี้ออก
ครับ
อันนี้เคยแนะนำลูกค้าไปเยอะเหมือนกัน
อ่
ครับผม
นะครับ
า